วันนี้ดิฉันจะมานำเสนอการใช้เทคโนโลยี เอ อาร์ ที่ใช้สำหรับเป็นสื่อการเรียนการสอนในวิชาวิทยาศาสตร์ เรื่องวัฏจักรชีวิตของผีเสื้อ ชั้นป สาม แอปที่ดิฉันใช้ก็คือ Q-Word ซึ่งแอปนี้เราจะสามารถดาวน์โหลดรูปภาพจากแอปมาแล้วแต่งแต้มระบายสีและเราแค่สแกนจากแอป Q-Word ของเรา เพียงสแกนไปที่ คิว อาร์ Code แล้วกด Launch นำมือถือออกห่างให้เห็นทั้งใบงานจากนั้นภาพเหล่านี้จะมีชีวิตขึ้นมาแบบภาพสามมิติเป็นภาพเคลื่อนไหวได้ ซึ่งในแอปจะมีเนื้อหาการเรียนการสอนแทรกไปในแต่ละวิชาในแต่ละภาพ เช่น พอเราสแกนรูปนี้ ผีเสื้อก็จะขึ้นออกมาเป็นเนื้อวัฏจักรการเจริญเติบโตของผีเสื้อ มีเสียงด้วยนะคะ นี่ก็คือผีเสื้อที่เราระบายสีเอง แล้วจะออกมาเป็นภาพแบบนี้เลย ซึ่งการนำเทคโนโลยี เอ อาร์ มาใช้ทำให้นักเรียนมีความตื่นเต้น มีความน่าสนใจมากยิ่งขึ้น
ของ
นี่ก็คือตัวอย่างการจัดการเรียนการสอนโดยใช้เทคโนโลยี
Quivver นะคะในการทำเป็นเอ
เออาร์
อาร์
แอป Q-Word
อันแรกเราก็ทำอันนี้แล้วใช่ไหม ทีนี้ก็จะให้เราโดยการคลิกตรงที่อ่าตรงนี้ จากนั้นมาสแกนอ่ะสมมติมาสแกนตรง คิว อาร์ code อ่ะกดล้าง
สี่
อ่าจากนั้นก็เอาออกมาแบบนี้อ่าเห็นไหมน้องแนนซูมมาไกลๆก็ได้
ผีเสื้อ
อ่ะไหนคะ
สวยจังเลยอ่ะ
อันนี้เป็นผีเสื้อ อันนี้เราก็จะ อันนี้มันจะเป็นสีเดียวกันใช่ไหมนี่
ค่ะ
อ่า เราจะดีดีวัฏวัฏจักรอาจจะกลายเป็นหนอน หนอนนี่ไงหนอน นี่ไงหนอน
อืม
หนอนตัวใหญ่ทีนี้
ไข่
อ่าหนอนสีเขียวใช่ไหมเพราะว่าตัวนี้เป็นสีเขียว อันนี้ดักแด้อันนี้เป็นวัฏจักร
เหนียวลง
อ่าเห็นไหมอ่า ตอนนี้เป็นผีเสื้อ
อุ้ย
อืม เปลี่ยนสีได้อีกอันหนึ่งอ่ะลองใช้ลองใช้ดูเอาก็ได้อ่ะโอ้มาสแกนตรงนี้
แก
อืมมาสแกนตรงนี้ค่ะอ่ะไม่เป็นไรอย่ามือปิดอย่ามือปิดกล้องลูกอ่าอ่ากด launch เอาออกมาห่างอ่าแป๊บนึงแป๊บนึงให้มันเป็นสีอ่าเรามาดูอ่าจับจับเลยก็ได้เห็นไหมอืมเห็นไหม
แล้วก็จะเวลาที่นี่ได้
อ่า
เขาจะจับเวลา
อ่า
แล้วก็ ให้
นอกจากการใช้ เอ อาร์ ในการเรียนการสอนแล้ว
ให้ดูอัน
ดิฉันยังใช้ Ai ในการทำงาน อย่างเช่น เสียงที่ได้ยินอยู่ตอนนี้ คือเสียงจากแอป Botnoi Voice ซึ่งจะช่วยให้การนำเสนองานด้วยเสียงมีความน่าสนใจยิ่งขึ้น เพียงแค่นำข้อความมาใส่ช่อง แล้วเลือกเสียง จากนั้นกดดาวน์โหลดและแอปที่ใช้นำเสนอคือ Canva นี่ก็เป็นการนำเทคโนโลยี เอ อาร์ และ Ai มาใช้งานของดิฉันค่ะ ขอบคุณค่ะ